สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟมหาชนครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่นิสสัน HK Sure นะครับสำนักงานใหญ่บางบัวทองครับ ผมอยู่กับรถยนต์นิสสันนะครับเทอร่านะครับคันนี้เป็นรุ่น VL ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟมหาชนมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียง 0.39% นะครับ นาน 4 ปี ขับฟรี 90 วันนะครับ หรือนะครับต้องการใช้เงินน้อยๆนะครับ ออกรถเนี่ยก๊อฟทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก๊อฟพาไปชมตัวรถกันนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับมาพร้อมกับหน้ากระจังนะครับ V Motion เป็นแบบโครเมียมนะครับ มาตัดกับสีดำดำเงาแบบนี้นะครับ เพิ่มความดูดีให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นครับ โลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้สีโครเมียมนะครับ สีเดียวกับหน้ากระจังเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ เป็นเรดาร์นะครับ เป็นเรดาร์นะครับ สะท้อนและตรวจจับนะครับ และเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ LED นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ 4 ดวงแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับ <coughs> ไฟตัดหมอกนะครับ จะมีฝาครอบนะครับ สีดำเงาแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ และตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้ให้ด้วยนะครับ และเพิ่มเติมที่เซ็นเซอร์นะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับล้อยางนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ขนาด 255 นะครับ 60 R18 นะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับ สี two-tone หน้าปัดเงานะครับ ขนาด 18 นิ้วแบบนี้เลยนะครับ สวยๆมาเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ มีตกแต่งนะครับ เป็นคิ้วบริเวณบังโคลนหน้าตรงนี้แบบให้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ และด้านล่างตรงนี้จะเป็นกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศานะครับ จะเป็นกล้องของบริเวณด้านขวาของตัวรถนะครับ มือเปิดรุ่นนี้นะครับ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ มาพร้อมปุ่มปิดเปิดรถอัจฉริยะนะครับ ของนิสสันให้ด้วย และบริเวณด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีบันไดเสริมข้างมาพร้อมกับตัวรถมาเลยนะครับ มาให้แบบนี้เลยนะครับ เสริมความดูดีเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ เรามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้ายนะครับรุ่นนี้จะเป็นไฟท้าย LED นะครับ แล้วก็จะมีไฟท้ายลงในแบบนี้ด้วยนะครับที่บริเวณฝาท้ายด้านหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับความเคลื่อนไหวของด้านหลังในจำนวน4จุดให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น VL นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับจะมาพร้อมกับตัวอักษรโลโก้ 4x4 แบบนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝาท้ายนะครับตรงนี้จะมีคิ้วโครเมียมให้แบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้านหลังมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับลูกค้าสามารถกดเปิดนะครับบริเวณตัว R ตรงนี้ได้เลยนะครับจะมีสวิตช์อยู่นะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาถ้าลูกค้าปิดนะครับสามารถใช้เท้าเตะลงไปตรงนี้ได้นะครับบริเวณจุดกลางนะครับของกระจกนี้ได้เลยครับสามารถใช้ได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ บริเวณกระจกหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ปัดน้ำฝนสำหรับกระจกบานหลังให้ด้วยนะครับเพิ่มความชัดเจนในทัศนวิสัยขณะฝนตกให้ด้วยครับ และมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับบริเวณกระจกด้านหลังแบบนี้ด้วยนะครับด้านหลังมีกล้องนะครับมองภาพนะครับ2จุดนะจะมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับนี่จะเป็นกล้องมองภาพรอบคัน360องศานะครับที่อยู่บริเวณจุดด้านหลังของตัวรถครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีเป็นสปอยเลอร์นะครับฝาปิดท้ายมาให้แบบนี้เลยนะครับลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวก็พาไปชมด้านในตัวรถกันนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยเลยนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับหุ้มหนังมาสวยงามเลยนะครับแล้วก็ สวิตช์ด้านซ้ายนะครับของตัวพวงมาลัยนะครับตรงนี้จะควบคุม เครื่องเสียงนะครับแล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับขนาด7นิ้วนะครับตัวนี้นะแล้วก็ด้านขวานะครับตัวนี้จะควบคุมระบบ Cruise Control นะครับจะตั้งความเร็วของระบบ Cruise Control นะครับแล้วก็สามารถ สั่งการด้วยเสียงจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วางสายรับสายโทรศัพท์จากปุ่มนี้ได้เลยครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องเสียงขนาด10นิ้วนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto นะครับแล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับกระจกนะครับเป็นกระจกอัจฉริยะนะครับของนิสสันนะครับรุ่นนี้ดีมากๆนะครับก๊อฟชอบมากๆเลย ในขณะที่ถ้าเราโดยสารไปแล้วมีผู้โดยสารนะครับตอนหลังที่นั่งเนี่ย บางทีศีรษะอาจจะบังนะครับหรือว่าเราบรรทุกของขนของมาในรถเยอะๆแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถโยกคันโยกตรงนี้นะครับเพื่อปรับให้เป็น กล้องนะครับที่ติดอยู่บริเวณด้านหลังของตัวรถนะครับฉายภาพขึ้นมาบนจอแบบนี้ได้เลยนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับแอร์จะมาเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับแบบนี้นะ นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็น สวิตช์นะครับสำหรับควบคุมนะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สามารถปรับเป็นแบบ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ หรือจะเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ High นะครับ และขับเคลื่อน4ล้อแบบ Low นะครับ แบบนี้ได้เลย สามารถปรับเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ลูกค้า แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ เปิดปิดแอร์ของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ช่อง USB นะครับ เป็นช่องเสียบ USB Type A และ Type C นะครับ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto จากจุดนี้ได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์มาวางนะครับ เพื่อชาร์จแบตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น ระบบ charger นะครับ เป็น Wireless Charger นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ7 speed แบบนี้นะครับ และตรงนี้จะมีปุ่มสวิตช์ เบรกมือไฟฟ้านะครับ และตรงนี้นะครับซ้ายมือ จุดนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับพับเบาะนะครับแถวโดยสารแถว3นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้นะครับ และสวิตช์ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปลดระบบ diff lock ของตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดระบบช่วยเหลือนะครับ ในการลงทางลาดชันนะครับ ส่วนตัว แผงกลางตรงนี้นะครับ จะหุ้มด้วยหนังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้ความรู้สึกนุ่มสบายสวยงามมากๆนะครับ และเบาะนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็น เบาะหนังนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นุ่มสบายนั่งสบายมากๆนะครับ มาพร้อมลายข้าวหลามตัดแบบนี้เลยนะบริเวณห้องโดยสารแถว2นะครับ ตรงนี้นะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะยาวแบบนี้นะครับ โดยแยกเป็น2ด้านนะครับ2ส่วนนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีตัวลงเท้าแขนนะครับ ที่สำหรับเท้าแขนแล้วก็ใส่แก้วน้ำให้แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับช่องแอร์แบบนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดชาร์จแบตนะครับ เป็นช่องเสียบ USB นะครับ Type A และ Type C มาให้แบบนี้นะครับ และด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจอนะครับ แบบนี้ให้เลยนะครับสำหรับความบันเทิงในการเดินระหว่างการเดินทางนะครับ ของผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแอร์บนเพดานให้แบบนี้นะครับ มีสวิตช์นะครับ ควบคุมความแรงของพัดลมแอร์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็พับเบาะให้ดูกันนะครับรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าโยกคันโยกด้านข้างเบาะนะครับ ตรงนี้นะ เบาะก็สามารถพับลงมานะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือลูกค้าต้องการจะพับแค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ พับขึ้นไปแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะสะดวกในการเดินขึ้นลงนะครับ ของผู้โดยสารแถว3นะครับ สามารถก้าวขึ้นนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปได้เลยโดยสะดวกนะครับ โดยไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะครับ ต้องการตั้งชันแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารแถว 3 นะครับ หรือสามารถปรับเอนลงไปได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็พาไปชมท้ายรถกันต่อนะครับ บริเวณฝาท้ายนะครับ ด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวก็พาไปชมด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับจะมีเบาะสำหรับผู้โดยสารแถว 3 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่วางของด้านท้ายนะครับ สามารถยกขึ้นแบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเก็บพวกรองเท้าร่มอะไรพวกนี้ได้นะครับ ในจุดนี้นะครับ ลูกค้า แล้วก็เบาะแถว 3 เนี่ยลูกค้าสามารถพับเก็บลงไปได้นะครับ เพียงแค่ดึงตรงนี้นะครับ จะมีเชือกอยู่นะครับ ลูกค้าดึง นะครับ แล้วก็ตัวเบาะจะพับลงไปแบบนี้เลยครับ เพิ่มพื้นที่ในการขนของนะครับสำหรับสัมภาระหรือว่าลูกค้าไปซื้อของมานะครับ สามารถพับตรงนี้เพิ่มไปได้นะครับ เดี๋ยวก็พับแถวที่ 2 ให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย สามารถพับเพิ่มนะครับ ในแถวที่ 2 ลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับ ในการขนของให้กับลูกค้าได้นะครับ ก็ฝั่งซ้ายก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะสามารถบรรทุกของซื้อของที่มีขนาดใหญ่ๆยาวๆเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวก็พาไปชมโปรโมชั่นท้ายคลิปกันต่อนะครับ และหลังจากที่เราได้ชมตัวรถกันไปแล้วนะครับกอล์ฟมหาชนนะครับ ขอเสนอโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ออกรถนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 89,000 บาทนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดได้เลยครับ และดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.39% ครับ พร้อมขับฟรี 90 วันครับ สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ที่หมายเลข 094-429-5292 ครับ สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ โดยคลิกจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สนใจรถยนต์นิสสันรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือทักไลน์เข้ามาสอบถามก๊อฟได้เลยนะครับ และ ฝากติดตามช่องกอล์ฟมหาชนไว้ด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it.